และก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า @nn5566 ย้ำนะครับ @nn5566 ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้เซียนพระหน้าตาดีสัญจรเช่าพระนะครับก็เนื่องจากว่า EP นี้นะครับผมก็ได้รวบรวมพระที่ได้ไปเช่ามาในระหว่างหลายๆวันนะครับและจากหลายๆที่แล้วก็ที่สำคัญคือได้มาหลายๆหลวงพ่อด้วยครับก็เลยมีความอยากจะนำเสนอให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าวันนี้ผมได้พระอะไรมาบ้างครับก็ อย่างพระในสายหลวงปู่โต๊ะเองนะครับก็จะมีทั้งพระปิดตาพระเนื้อผงแล้วก็เป็นพระโลหะนะครับก็เริ่มด้วย องค์นี้เป็นพระกลีบบัวเล็กนะครับเป็นเนื้อเกสรแช่น้ำมนต์ปี 2521 นะครับก็สภาพก็ถือว่าน่ารักน่ารักดีนะฮะหน้าตรงหน้าตาเนี่ยติดคมชัดดีด้านหลังนี่ก็เป็นยันตรีนิสิงเหนะครับด้านล่างเนี่ยเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีด้านบนเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะ ก็ด้านหลังอาจจะมียันเนี่ยไม่ติดไม่ค่อยชัดเป็นสักเล็กน้อยนะครับใครมีแบบนี้นะผมก็รับเช่าหลักพันนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จปรกโพปี 2518 นะฮะเป็นเนื้อน้ำมันนะแต่ว่าตรงฐานเนี่ยมีร่อยๆไปนิดนึงนะครับเสียดายนิดนึงด้านหลังนี่เป็น ตัวหนังสือนะครับเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะก็ถือว่าสภาพด้านหลังนี่ถือว่าดีนะครับสภาพแบบเนี้ยถ้าใครมีเนี่ยผมรับเช่าหลักพันถึงหมื่นนะครับเสียดายองค์นี้เนี่ยมีบิ่นด้านล่าง ตรงด้านหน้านิดนึงนะเสียดายมากเลย องค์นี้เป็นสมเด็จปกโพ เยือนอินเดียพิมพ์ใหญ่นะครับเสียดายเหมือนกันนะก็ตรงฐานเนี่ยมีเนื้อร่อยๆไปนิดนึงเนื่องจากการเก็บรักษาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นเจดีย์พุทธคยานะครับถ้าองค์ที่ติดชัดๆเนี่ย จะเห็นช่องๆเนี่ยเยอะมากเลยฮะแต่องค์นี้ก็อาจจะเลือนไปนิดนึงใครมีแบบนี้ผมก็รับเช่าหลักพันนะครับพระปิดตามหาเสน่ห์เนื้อน้ำมันนะฮะปี 2518 องค์นี้ก็ถือว่าสภาพน่ารักดีฮะจะมีแบบเนื้อร่อยๆขอบไปนิดนึงนิ้วมือก็ถือว่าติดค่อนข้างจะดีด้านหลังเนี่ยมีตัวหนังสือเขียนคำว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับด้านหลังถือว่าสภาพดีน่ารักเลยใครมีแบบนี้ผมรับเช่าหลักหมื่นนะครับ พระปิดตากนกข้างเนื้อใบลานปี 2522นะก็องค์นี้เป็นแบบรุ่นที่ไม่มีตะกรุดนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยแค่ 6,000 องค์เท่านั้นเสียดายที่ขอบด้านบนนะครับจะเป็นลักษณะของการหยิบออกจากแม่พิมพ์ ตอนที่เนื้อเขายังหมาดๆอยู่ครับเลยทำให้เขาเรียกว่าอาจจะบีบแรงไปนิดนึงเนื้อเลยยู่ลงมานิดนึงฮะด้านหลังเนี่ยเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับถ้าองค์ที่สวยๆนี่จะเห็นชัดกว่านี้นะด้านหลังส่วนตรง ขอบด้านบนก็มีเนื้อปิ้นพับลงมาถือว่าเป็นเสน่ห์ของพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีตะกรุดแบบนี้นะผมก็รับเช่าสตาร์ทที่หลักหมื่นนะครับ พระปิดตาปลดหนี้หลังยันตรีนิสิงเห องค์นี้น่าเสียดายนิดนึงฮะตำแหน่งประมาณสัก2 นาฬิกาเนี่ย ข้างๆหูขวามือเราเนี่ยนะครับเนื้อจะ เรียกล่อยไปนิดนึงเนื่องจากการเก็บรักษาที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าสภาพน่ารักเป็น ผิวแบบหิ่งๆขุยๆเดิมๆเลยด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเหถือว่าติดคมลึกดีนะครับเสียดายมากเลยด้านหน้าไม่น่าที่จะบินเลยสำหรับใครมีสภาพแบบนี้นะผมก็รับเช่าสตาร์ทที่หลักหมื่นนะครับสององค์นี้จะเป็นพระปกใบมะขามเนื้อทองแดงนะครับจนการสร้างเนี่ยต้องเยอะนะประมาณ 90,000 กว่าองค์นะครับเนื้อทองแดงก็เลยราคาอาจจะไม่ได้แรงไม่ได้แพงเท่าไหร่นะฮะก็ใครมีแบบนี้ผมรับเช่าเนี่ยองค์ที่หลักพันนะครับเหรียญหันข้างสร้างโรงเรียนนะครับหันข้างสร้างโรงเรียนอันนี้ไปออกที่ทางอีสานนะครับเนื่องในโอกาสที่เปิดโรงเรียนสอนธรรมะพระปริยธรรมได้ออกเหรียญรุ่นนี้มาเป็นที่ระลึกนะครับองค์ที่เห็นเนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะนะครับใครมีแบบนี้นะผมรับเช่าหลักพันนะครับ เหรียญปิดตากลมเล็กธนาคารกรุงเทพนะครับจะต่อโค้ดณไว้ตรงบริเวณใกล้ๆกับหัวไหล่ซ้ายมือของเราเห็นไหมฮะ ตรงนั้นจะเป็นโค้ดณนะครับสภาพนิ้วมือก็ถือว่าน่ารักดีเหรียญนี้จะมีความตึงนะครับแล้วก็ ผิวเรียบแล้วก็ไม่ค่อยมีริ้วรอยตรงองค์พระเท่าไหร่ด้านหลังของเหรียญจะเป็นหลังเรียบนะครับในบางองค์เนี่ยที่พิเศษพิเศษก็จะมีการ ลอยจานของหลวงปู่ด้วยเป็นจานยันนะนะครับแต่องค์นี้ไม่มีสภาพแบบนี้ใครมีเนี่ยผมรับเช่าหลักพันนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเป็นรุ่นแจกผ้าป่านะฮะ สังเกตเนี่ยตรงคำว่าพศเนี่ยจะไม่มีจุดนะครับ ถ้าเป็นพอจุดสอจุดก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะอันนี้เป็นพศที่ไม่มีจุดเป็นรุ่นผ้าป่านะครับ โดยการที่เขาแกะบล็อกหน้าเป็น2503แต่เหรียญจริงไม่ใช่นะครับเหรียญจริงออกปีประมาณ1กว่านะครับด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อแดงนะครับหูเจาะก็ปิ้นมาทางด้านหลังก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายองค์หนึ่งเลยใครมีแบบนี้เนี่ยผมรับเช่าหลักพันต้นๆนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญรุ่นจปรสร้างในปี2513นะครับก็ถือว่าเป็นสภาพรมดำแบบน่ารักน่ารักเลยองค์นี้สภาพผิวองค์นี้ถือว่าสวยนะครับใครมีแบบนี้ผมรับเช่าที่หลักพันต้นๆนะครับเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปี2511อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเนื่องนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพก็ถือว่า สวยงามดีฮะมีผิวเปิดตรงจมูกก็ถือว่าเป็นธรรมชาติดีด้านหลังเนี่ยตรงหูเจาะเหรียญเนี่ยระเบิดระเบิดแบบนี้ถือว่าดูง่ายนะครับแล้วก็ตามขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นเนื้อปิ้นที่เขาเรียกว่าเวลาเราตัดปีกพระออกเนี่ยเนื้อออกมาทางด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตัดที่แบบตัดฉีกนะครับก็ถือว่าตัดแบบนี้ดูง่ายดีครับใครมีแบบนี้ผมรับเช่าหลักพันถึงหมื่นนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับเป็นรุ่น2นะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นสภาพพระที่ผ่านการใช้มาใครมีแบบนี้ผมรับเช่าที่หลักพันต้นๆนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นแรกเป็นเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะสภาพเนี่ยถือว่าน่ารักเลยแต่ว่าปลายจมูกอาจจะมีแตะๆนิดนึงพระถือว่ามีความสวยงามนะครับแล้วก็ ตัวอักขระเนี่ยคมลึกชัดดีนะครับถือว่าสวยนะครับเหรียญนี้ใครมีแบบนี้ผมรับเช่าหลักพันต้นๆนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ปี 2508 เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทององค์นี้ถือว่ากระไหลเนี่ยเปิดไปพอสมควรแต่ถือว่าเป็นสภาพเก่าเก็บครับใครมีแบบนี้ผมรับเช่าหลักพันนะครับหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องที่เชียงใหม่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญกระดุมนะครับมีการต่อโค้ดที่สังคติด้วยสภาพก็ยังมีผิวไฟอยู่นะครับองค์เล็กๆน่ารักดีนะฮะด้านหลังก็จะมีผิวไฟอยู่สภาพถือว่าน่ารักดีใครมีแบบนี้ผมก็รับเช่าที่หลักพันครับ อันนี้จะเป็นเหรียญป้องอ้อยของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญนี้เนี่ยในอดีตถือว่าแพงนะตอนนี้ก็คือราคาก็ยังไม่ได้ขยับเพราะว่าสร้างเยอะมากใครมีแบบนี้เนี่ยผมรับเช่าเนี่ยหลักร้อยถึงพันนะครับเพราะว่ายังเล่นกันไม่แพงเท่าไหร่เหรียญนี้จัดสร้างในปี 2518 นะครับถือว่าเป็นเหรียญดีปีลึกราคาที่ยังไม่แพงมาก เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญ พระครูสุขนะครับที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับถือว่าเป็นเหรียญเก่าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสร้างในปี 2496 นะถือว่าเป็นเหรียญดีปีลึกเลยนะครับสภาพแบบนี้เนี่ยใครมีผมก็รับเช่าที่หลักพันนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็ได้เช่ารวบรวมมาภายในประมาณสัก1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องพระบูชานะครับว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหรือเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับที่เล่นหาการ แบบตามหลักสากลนิยมเลยเนี่ยถ้าใครมีเนี่ยก็สามารถส่งมาได้นะ add ไลน์เข้ามานะครับ @nn5566 @nn5566 ส่งรูปมาแจ้งราคามานะครับเดี๋ยวผมดูให้ถ้าองค์ไหนมีราคาผมจะทักกลับไปถ้าองค์ไหนไม่มีราคาผมก็จะไม่ตอบกลับไปนะครับเนื่องจากว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคนส่งเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็สำคัญใครยังไม่เคยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับเซียนพระตาดีกว่านี้ก็รับใช้ท่านทุกท่านแน่นอนครับสวัสดีครับ